ปีที่แล้วเรามีการจัดเก็บขยะ ทั้งหมด ทุกชนิดประมาณ 5,000 ตัน เพราะฉะนั้นปีนี้เราตั้งเป้าว่า 8,000 ถึง 10,000 ตัน ในการเก็บรวบรวมมาที่เราเพื่อเราจะได้ นำกลับไปสู่ระบบ ผลิตเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด กลุ่มของเชือกอวนแห รองเท้าแตะ พลาสติก ขวด กระดาษอันนี้เป็นกลุ่มหลักๆเราสามารถจัดการได้หมด โดยที่เราส่งโรงงานรีไซเคิลส่วนพลาสติกบางชนิดอย่างเช่นรองเท้าแตะหรือแหอวนที่มันไม่สามารถรีไซเคิลได้เนี่ย เราก็ไปเข้ากระบวนการบดเป็น RDF เพื่อส่งให้เป็นพลังงานเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้ากระบวนการนำไปทำผลิตภัณฑ์จะเป็น2 process ที่เราทำคือเป็น upcycling กับ recycling คำ upcycling ก็คือว่าส่วนที่มันรู้สึกว่ามัน ไปทำต่อยากหรือมันสร้างมูลค่าได้มากกว่านั้นก็คืออย่างเช่นพวกแหอวน พวกเนี้ย ก็นำมาทำเป็นกระเป๋าสร้อยข้อมือพวงกุญแจเป็นงาน upcycling ส่วนงาน recycling เนี่ยก็นำพลาสติกที่ เหลือใช้จากชาวบ้านหรือว่าเก็บมาส่งเราก็อย่างเช่นเป็นพลาสติก PP HDPE พวกนี้ครับที่เรามานำมาทำต่อส่วน ขวดน้ำดื่ม PET เนี่ยเราก็นำไปผลิตเป็นเสื้อเป็นแบรนด์โอไซโคถนนคนเดินก็มีบูธของเราส่วนหนึ่งล็อกหนึ่งเราจะแบ่งพื้นที่เป็นการคัดแยกขยะ อีกล็อกหนึ่งข้างๆก็จะเป็นการจำหน่ายเสื้อที่เราผลิตจากขวดพลาสติก
ความที่ที่นี่เป็นตลาดและตั้งแต่เช้าจดค่ำพื้นที่มันได้รับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มีอะไรที่มีอยู่แล้วเราพยายามมา refunction แล้วก็ชอบเรื่องงานดีไซน์มาแต่เดิม เรารู้สึกว่าการเอาของสิ่งหนึ่งมาทำเป็นเรื่องใหม่ได้สิ่งนั้นมันอาจจะไม่สามารถใช้งานเดิมได้แล้ว แล้วก็เหมือนมา refunction มันหรือมาทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นด้วยการ ทำหน้าที่ใหม่ที่มันมากประโยชน์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เราสนใจกันแต่เดิมมา ประกอบกับบ้านมันมีอายุ 30 ปีของบางอย่างมันไม่สามารถใช้งานได้ต่อ แต่มันยังเรารู้สึกว่ามันยังมีประโยชน์อยู่ สิ่งหนึ่งที่เราคุยกับสถาปนิกก็คือทำยังไงให้เอาของเก่าที่มันรื้อออกมาแล้วเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ได้ อย่างที่สองคือเราอยากจะทำลายของน้อยที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องของการทำลายทรัพยากรที่มันมีอยู่ งานไม้เก่าเราไม่ได้ซื้อจากที่อื่น ไม้เก่าที่เห็นในบ้านหลังนี้คือมาจากบ้านหลังนี้ เราพบว่าไม้ที่เป็นวงกบเนี่ยมันสามารถเอามาทำเคาน์เตอร์กาแฟได้ ไม้ตัวนี้ก็มีการจัดเรียงโดยการเลือก เราก็พยายามเอาไม้ที่มีอยู่จากวงกบในบ้าน มาใช้แล้วก็มาลองวางดู ตัวหน้าต่างที่รื้อออกมาเราก็เอามาทำเป็นโต๊ะ ที่นี่ก็จะมีโต๊ะตัวใหญ่ๆค่อนข้างเยอะเพราะเป็นไซส์หน้าต่างทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ เก้าอี้ที่นั่งกันอยู่ก็มาจากไม้ในที่นี้แล้วก็ดึงแบบออกมาทำเป็นตัวเก้าอี้ ส่วนเหล็กดัดที่มันอยู่ตามหน้าต่างเลยถูกเอามาใช้ประกอบเป็นส่วนประกอบของงานตกแต่ง ส่วนราวบันไดที่ทำให้เกิดฟังก์ชันความปลอดภัยเพิ่มขึ้น มันเหลือไม้ที่มันเหมือนจะใช้อะไรไม่ได้ เราก็เอามาทำเป็นที่รองแก้ว คือทุกอย่างพยายามที่เอามาใช้ฟังก์ชันให้ครบที่สุด
งานส่วนใหญ่จะจัดบนหาด งานว่าอาจจะเหมือน prop ซึ่งมันก็ดีเพราะว่ามันเอาไปตกแต่งได้ง่าย แล้วก็คือไม่อยากให้มันแบบใช้ปุ๊บครั้งหนึ่งแล้วก็กลับกลายเป็นขยะ ก็จะแจกจ่ายเพื่อนไปบ้าง มีคนมาขอซื้อบ้าง แต่ก็อ้อนพยายามทำงานตลอดเพื่อให้ออกไปสู่คนออกไปอะไรเงี้ย แล้วมันก็ยิ่งแบบทำให้เราพยายามทำงานให้มันสะอาดขึ้น ให้มันดีขึ้นเพื่อว่าเขาจะอยู่ได้นานขึ้น จะสวยงามแล้วก็เอาไปใช้ต่อได้
เพราะบางทีคนอ่ะ พอนึกถึงการเก็บขยะไม่หนุก นึกถึงเก็บมาแล้วมาทำอะไรไปไม่เป็นรีไซเคิลคืออะไรต้องไปตรงไหนต่อเขาไม่เข้าใจ แต่ในส่วนของเก๋คือเก็บมาแล้วมาทำอะไรเล่นให้เห็นได้เลยว่าเอ้ยมันทำแบบนี้ได้นะมันเล่นแบบนี้มันใช้งานแบบนี้ได้ เอามาทำถังเอามาทำกระถางต้นไม้ เอามาทำอะไรเครื่องใช้อะไรง่ายๆ ใกล้ตัวในครัวเรือนเงี้ยเอามาทำชั้นเอามาทำอะไรพวกเนี้ยค่ะ ตัวอย่างอย่างเนี้ย เก๋เก็บมาจากทะเลมันมาจาก beach เก๋เรียกมันว่า beach bag เก๋เอากลับมันไปใช้ที่พวกงานอีเวนต์ on the beach เรียบร้อยแล้ว ก็คือมันกลับไปที่ beach อีกที แต่มันกลับไปแบบนี้ เราใช้มันนั่งบน beach
จริงๆผมเป็นช่างไม้อยู่แล้วแล้วก็ชอบไม้ ก็เลยตอนแรกก็ไปเก็บพลาสติกเก็บขยะช่วยกันเก็บอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ไปเจอไม้ แล้วก็มีงานตัวอย่างของต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็เลยคิดอยากเอามาทำผมก็จะทำเป็นลักษณะเหมือนปลาวาฬเป็นปลาวาฬหางปลาวาฬทำไมถึงเป็นปลาวาฬแค่สื่อให้ได้ว่า เหมือนเราเป็นผู้ใหญ่ ตัวใหญ่ๆตัวโตๆเสียงดังๆ แต่เป็นคนใจดีเป็นคนรักธรรมชาติไม้ที่ลอยมาจากทะเล ที่เราไปเก็บมา ไม้เล็กไม้ใหญ่ ไม้ที่เหลือจากชาวบ้าน ทำซ่อมแซมเรือประมง ดีที่สุดของเขาก็คือเผาทิ้งย่างปลาที่เขาไปออกไปหาปลาอะไรมาอะไรแบบนั้นครับผมเอาไปทำใช้ประโยชน์ให้มันเกิดประโยชน์มากกว่านั้นบางอีเวนต์เขาก็ เชิญผมไปขายของเชิญแล้วก็ตามมหาลัยโรงเรียนเด็กเล็กๆไปสอนเด็กไปเก็บขยะกันแล้วก็เอามาประกอบเป็นชิ้นงานง่ายๆอะไรแบบนี้ครับแค่เรามีจิต สามัญสำนึกว่า เราไม่ทิ้ง มันก็ไม่มีขยะแล้วครับทุกคนให้ทุกคนคิดไปแบบนั้น มันจะเป็นการดีในการดูแล ธรรมชาติได้เยอะเลยครับ